大家好สวัสดีค่ะเด็กทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเราชื่ออิ๋วนะคะ ในวิชาภาษาจีนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนที่เกี่ยวกับวันสำคัญของชาติไทยค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าคือวันอะไรค่ะสำหรับวันสำคัญของชาติไทยในวันนี้นะคะ เราชื่อได้นำวันที่ ห้า ธันวาคมนะคะ ก็คือวันสำคัญของชาติไทยอีกวันหนึ่งนะคะ วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเนี่ยนะคะ ก็จะมีวันสำคัญของชาตินะคะ ค่ะสำหรับวันที่ ห้า ธันวาคมภาษาจีน ให้เด็กๆพูดวันที่วันนี้นะคะว่า十二月五日十二月ก็คือเดือนที่ สิบสอง คือเดือนธันวาคมค่ะ五日ก็คือวันที่ ห้า ค่ะ十二月五日ก็คือวันที่ ห้า ธันวาคมค่ะ ในวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเนี่ยคือวันอะไร เราไปดูคำศัพท์กันค่ะสำหรับวันที่ ห้า ธันวาคมนะคะ ในประเทศไทยเนี่ยก็ได้ถูกตั้งขึ้นนะคะ เป็นวันชาติไทยนั่นเองค่ะ ก็คือวันที่รัชกาลที่ เก้า ของไทยนะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของรัชกาลที่ เก้า นะคะ แต่ว่าเราก็ได้ถูกเรียกนะคะว่าเป็นวันชาติไทยนะคะ ซึ่งในภาษาจีนค่ะ วันชาติไทยให้เด็กพูดว่าไทกัวกัวชิงรื่อไทกัวกัวชิงรื่อไทกัวกัวชิงรื่อก็คือวันชาติไทยนะคะ เป็นวันที่มีความสำคัญกับชาติไทยอีกวันหนึ่งค่ะ และวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีนะคะ ก็คือวันพ่อแห่งชาติค่ะ เด็กๆเนี่ยจะได้รู้นะคะว่าวันนี้เป็นวันที่เราเนี่ยจะบอกรักคุณพ่อนะคะ เพราะว่าเป็นวันที่เป็นวันคล้ายวันเกิดของรัชกาลที่ เก้า ค่ะ ก็เลยได้ถูกนำมาเป็นวันพ่อแห่งชาตินั่นเองค่ะ วันพ่อแห่งชาติในภาษาจีน ให้เด็กๆพูดว่า 父亲节父亲节ทีนี้ในวันที่ ห้า ธันวาคมเป็นวันพ่อแห่งชาติของประเทศไทยนะคะ เด็กๆต้องพูดว่าไทกัวฟู่ชินเจียไทกัวฟู่ชินเจียไทกัวฟู่ชินเจียก็คือวันพ่อแห่งชาติค่ะ เด็กๆเนี่ยจะได้บอกรักคุณพ่อนะคะ ทีนี้เราไปดูคำศัพท์ที่เราจะใช้เรียกคุณพ่อกันค่ะ สำหรับคำศัพท์ที่จะใช้เรียกคุณพ่อนะคะ ในภาษาจีนให้เด็กเรียกว่า ป้าป่ะ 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 ก็คือคุณพ่อของเรานั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะบอกรักคุณพ่อด้วยคำว่าอะไร ไปดูกันค่ะ สำหรับคำศัพท์ที่เด็กๆจะบอกรักคุณพ่อนะคะ ให้เด็กพูดว่า 我爱爸爸我爱爸爸爸爸ก็คือคุณพ่อ 我ก็คือตัวของเรานะคะ 爱ก็คือรัก 我爱爸爸我爱爸爸我爱爸爸ฉันรักคุณพ่อหรือว่าฉันรักพ่อค่ะ ทีนี้เด็กๆลองฝึกพูดนะคะว่าเราจะบอกรักคุณพ่อยังไง ให้เด็กพูดว่า我爱爸爸我爱爸爸เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เด็กๆเนี่ยฝึกพูดคำศัพท์บอกรักคุณพ่อแล้วหรือยังคะ ถ้ายังไงเนี่ยกลับไปฝึกฝนกันนะคะ แล้วมาเจอเราซื้อได้นะคะในครั้งต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ใจเจียน สวัสดีค่ะ